โอเคครับ สวัสดีครับผมโบ๊ทเกมทีวีนะ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft Mod ไดโนเสาร์นะ อ่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะตอนนั้น เออ นี่ไงผมเจอนี้นะ เป็นปลา อ่า ชื่ออะไรวะจำชื่อไม่ได้นะ เป็น Living Fossil นะ เฮ้ย
อืมอืมอืม
เฮ้ยบั๊กว่ะ เฮ้ย มอส บั๊กว่ะ
ไม่รู้อะ
มอส บั๊กใช่ไหม
ไม่เห็น
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ค่ะ
มันบั๊กใช่ไหม มันบั๊กใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คิดถึงที่รักจังเลย
ถ้าจะบั๊กนะครับ อืม
จะ
ช่างมันนะครับ ตัวหนึ่งเราจะถือว่าเป็นโมฆะแล้วกันนะครับเออ
เอ๊ะ ช้างไอ อยากจะอ้วก
นะ เป็นโมฆะนะครับเพราะว่า
ไทเชอรี่
ไม่เอานะครับ
นะ
เออ เดี๋ยวเอาตัวนี้นะครับ
นะ
ยาแสง เฮ้ย เอา เฮ้ย หาย หายเฉย เฮ้ย
อืม
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย โอเค ขอตัวที่บั๊กแล้วกันนะครับ อืม จากโมฆะเมื่อกี้ ใช้ได้ ใช้ได้เหมือนกัน อะไรวะ ถ้าอยู่ดีๆหายเฉย ออกมา
ฮะ ทีวีโคตรแปลกเลย
ฮะ
เนี่ย ทีวีโคตรแปลกได้รถมาขี่ ไอ้เหี้ย
อ๋อ เฮ้ย มอสใจเย็น
ได้รถมาขี่ได้ไงวะเนี่ย
ใครอะไรขี่ขี่
ได้รถมาขี่ ยิงกันมันเลยแล้วก็
วางไว้ตรงนี้แหละ
โอ้
อ๋อ
ห้อง
เยี่ยม เดี๋ยวไปดูโมซาซอรัสก่อนนะครับ ก่อนที่จะลงไปทำภารกิจของวันนี้ โอ้สองวันแล้วเยี่ยม โอเค มาภารกิจของวันนี้คือ อ่าไทรเซราทอปส์นะครับ ก็จุดนี้เลย
ฉันฉันจะแกแกลาลาลาอินเดอร์แมน
เจ้าหนูไทรเซราทอปส์ นี่ยังเย็นอยู่ อ๋อ เป็นเพราะอยู่ใกล้ อืมมันเหมือนขาดสีสันอะไรสักอย่างหรอ ยังรู้สึกหนาวอยู่ พอตอนนี้ก็ อ๋อขาดขาดขาดหญ้าครับหญ้าหญ้า อ่าโปมิว ครับทีนี้ก็ว่าขาดอะไรไปขาดขาดขาดอะไร ขาดขาดหญ้าขาดหญ้า โอเคนะครับ อ่าแล้วผมก็ทำเพิ่มเติมนะตรงนี้นะครับเป็นตู้เบ
ยุคที่หนึ่งคือยุคไทรแอสซิส ยุคที่สองคือยุคจูราสสิก ยุคที่สามคือยุคครีเทเชียส หลังจากนั้นนะครับไดโนเสาร์สูญพันธุ์นั่นเองนะครับ
อะไร
หลายคนนะครับคงเข้าใจว่าไดโนเสาร์นะครับมีอยู่สองประเภท คือกินพืชและกินสัตว์
โอ้
ลักษณะของไดโนเสาร์กินพืชนะครับ เราก็จะเห็นเป็นลักษณะที่มีคอยาว เนื่องจากว่าเป็นลักษณะในการกินยอดใบไม้นั่นเอง
โอ้
ส่วนไดโนเสาร์ที่กินสัตว์เป็นอาหารนะครับ ลักษณะเด่นของเขาคือจะมีฟันแหลมคมพระเอกของไดโนเสาร์ในยุคนั้นก็คือ
ไม่ไม่ไม่ต้องเปิดเพลงก็ได้ ฟังคนเดียวก็ได้นะโอเคนะ
ไทแรนโนซอรัส
อะไร ไม่ได้เปิดเพลงอธิบายเรื่องไดโนเสาร์อยู่
เอามอสก็ฟังคนเดียวสิ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไดโนเสาร์ก็ถูกจำแนกออกเป็นสองลักษณะด้วยกัน
ไม่รู้ ฟังอยู่
ตามลักษณะของโครงสร้างกระดูกเชิงกรานครับ คือ
โอเคนะ
หนึ่ง ไดโนเสาร์สะโพ
อ่า อ่าเราต้องระหว่างรอผมขอเก็บข้าวก่อนแล้วกัน โอ้โหเสียงสเตโกซอรัส จัง โอเค ทุกตัวต้องเห็นผมเวลาเกิด อืม อืมหรือว่าควรจะขยายดี ขยายไม่ขยายเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยทำทีหลังแล้วกัน ทำที่หลังได้อยู่แล้ว เพราะว่าตรงนี้ต่อไปมันก็เป็น แม่น้ำแล้วอ่ะ อาจจะขยาย แค่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้บริเวณ นะครับ อืออาจจะขยายแค่ตรงนั้น นะครับ
ประกายดาวเดินเดอ
เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้า อ๋อไม่
ไอ้โบทเป็นเกย์
เฮ้ย กินหญ้าได้เหรออ๋อกินดอกไม้ อ๋อ
ไอ้โบทเป็นกะเทยรักใครไม่เคยนอกใจ
เฮ้ยอะไร
เห็นแค่เพียงไป
เฮ้ยกินเยอะว่ะเออเราท็อปกินโจน่ะ
ก็มันตัวใหญ่มันอ้วนแล้วมันต้องใช้เขาเป็น
อืมมันยังเป็นเด็กอยู่ เอ้ยแต่เขาทำ
เออมัน
แอนิเมชันได้สวยอ่ะเออ ได้สวย
มันกินได้เยอะ ถึงมันจะมีแรงเชื่อใจดูหนังก่อนดีกว่า
มันมันก็ไม่เกี่ยวนะ มันเยอะกินเยอะ
ไม่ มันแกไม่เคยดูเรื่องไดโนเสาร์เหรอเออ
เคย เคย
ดูเองไม่ดูเกี่ยวกับไซนาทอปอ่ะเออ
ดู อะไรอะไรอะไรคืออะไรต๊อปต๊อปต๊อปนะ อะไรนะ
ไทรเซอราทอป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 
ต๊อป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  อ่าไม่ต้องตกใจนะทำไมเขาถึงพูดแบบนั้นนะ อ่าอธิบายให้เขาฟังหน่อยให้ให้คนดูฟังหน่อยสิครับ อ่า เขามีปัญหาใช่ไหมชอบชอบแบบแบบพูดแบบเออชอบพูดรัวๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ผมพอชอบพูดแบบไม่ชัด
ไม่ช็อตหรอก
คลาส
ไม่ช็อต ไม่ช็อตไม่ช็อต ไปพูดนะ
ไดโนเสาร์
นายหิวไหมโอ้โหตัวโคตรใหญ่เลยสิบเอ็ดวัน โอ้แม่เจ้า
ตู้ไดโนเสาร์ทะลุโลก
โอ้ย อ้าวเรามีแผ่นแต่ว่าไม่ให้ยืม ยังไม่รู้เลยเนี่ยบ้านในมอสอยู่ตรงไหนนะครับ อ่า บ้านไม่ได้อยู่ใกล้กันนะบ้านอยู่ไหนแม่งก็ยังไม่รู้เลยแต่ที่แน่ๆอยู่สมุทรปราการใช่ไหม แต่คงจะไม่บอกหรอกบ้านอยู่ไหน นะ ไอ้มอสเงียบเลย เร็วอยู่ไหม เร็ว อ้อ โอ้เก้าวัน คำเดียว โอ้โหเลยด้วย อ้อ เลยด้วย อืม เดี๋ยววะ โอ้โห สองวันแล้ว แล้วปลานั่นน่ะ โหเป็นไหมน่ะ เป็นไหนวะ ปลานั่น ไปไหนแล้ววะ อืม ตายยัง เพราะว่ามันอาจจะแบบ ถูก เอ่อมันอาจ ยังไงอะไม่รู้เลย คนละที่อ่ะมันไม่ใช่ที่ของมันอ่ะมันมา
พี่สาวฉันโอ้ไม่นะ
อะไรอะไร
เจอตัวสักทีมา
โอ้เจอไก่ สวัสดีไก่น้อย อุ้ยโอ้โหตกใจโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหขอนิดนึงขอนิดขอ นิดนึงขออากาศหายใจหน่อย
แพ้ตีนมันหลัก
ทุบกระจกไม่ยอมวะ เฮ้ยทำไมขึ้นไม่ได้ ว้าทุบ กระจก เหรอวะ อือหือไม่ได้
ส่งของนะแม่
แก๊ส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  โอ้ย
เออ
เอออุตส่าห์เลี้ยงดูมาอย่างดีแต่ทำไมต้องฆ่าเจ้าของด้วย เออลืมไปมันไม่ใช่เจ้าของเราเนี่ยว่ะ อืม อุตส่าห์ให้อาหารแต่เนรคุณนั่นเลย เออ
ใครบดใครทำอะไร
หมอซาสลัดมาสิ เอเคอะเอเคอะเออ
เออทำไม
มันฆ่าเราตายปล่อยให้เราจมน้ำแม่งแม่งยืนอยู่ตรงประตูทางขึ้นด้วยนะทางขึ้นน้ำอ่ะมันบังอยู่ตรงนั้นไม่ให้กูขึ้นเว้ย
<laughs>
กวนไหมล่ะ
อ่ะ
เออตรงนั้นก็เป็น ไอ้นี่นะ อ่าแล้วมันก็ไม่ตามผมแล้วเยี่ยมเยี่ยมไปเลย นะ ก็มีแค่นี้นะโอเคไปหาเบดร็อกกันดีกว่า อ๋อ
ผม
โอเคครับ จะขยายพื้นที่ให้มันดีกว่า ครับ ไป แล้วก็ที่จะไปเอานี้ด้วย อืมเอาดิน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 ใช่ดิน อะไรอีกอะไรอีก ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
คิดถึงพวกเขาแม่
อืม
พี่ชายวิสกับพี่สาว
โอเคนะ ไป ลุย ครับ แต่ตรงนี้จะทำยาวไปเรื่อยๆร้องอะไรฮะ ร้องอะไร อ๋อมันแค่หิวมากเฉยๆมันไม่ได้กินเยอะ แต่เท่ดีอ่ะ เออลายมันสวยดีนะ ประตูปิดยัง เพราะว่าถ้าเกิดมันโตนะมันจะต้อง ฟอสซิล นะ ถ้าเกิดมันโตนะอืมใช่มันใหญ่ใช่ไหม ใช่ มันโตมันก็ต้องตัวใหญ่นะตัวใหญ่ประมาณเนี้ย คือพื้นที่แค่นี้มันอาจจะน้อยไปแค่กับหัวกับหางได้แค่นั้น หมุนไปหมุนมาแค่นั้นอาจจะเดินไม่ได้นะ จริงๆเดินได้นะแต่ไม่มีที่ให้เดินนะ เราต้องขยายที่ให้มันนั่นเอง ก็ เรื่อยๆนะ สบายๆนะ ขยาย ไม่ต้องขยายใหญ่มากนะพอแล้วมั้งเพราะขุดแบบเนี้ยไปสักพักนึงพี่แก๊สมันก็ใกล้พังละ ใช่ ร้องอะไรฮะ ผมบอกเลยไม่กิน โอเคนะมาขุดกันต่อนะ อืม เฮ้ยประมาณ แล้วตรงนี้ก็เหมือนเป็นภูเขาใช่เหมือนเป็นกำแพงสิ ภูเขาหนูน้องเนิน ก็ เป็นใช่ไหมครับ โอเค แล้วก็ อืม อืม แต่ที่ที่ผมกลัวคือกลัวเราสองให้ตกน้ำจม กลัวมากมาก มาก อืม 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 โอ้ อ่า ได้ อืม อืม อืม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  อืม แค่นี้พอไหม อืม ลอกหมดเลย เป็นลูกตรงนี้ โอ้มีโฟให้เลย โฟ
ปายออ
เดี๋ยว เยี่ยม อืมอืม เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมมากๆเออมากๆเลย ต้องทำ เตียงนั้นไป ผมก็ทำทางข้าม ได้ก็ได้ ลอดใต้น้ำเหมือนอควาเรียมนะครับมีกระจกอยู่เลยด้วย จะเป็นแบบนี้ อืม อืม เปิดปุ๊บ ได้เลย ได้หมดเลย ก็ ไม่แย่เลยนะอะไรนะ ตรง ตอนนี้สิ่งที่เราต้องการก็คือกระจก ที่การต่อไปนั่นก็คือ ที่สุด อืมที่วันต่อไปที่เหล็กที่ กระจกนี้ ใช่ทางเดิน อืม ทางเดินใช้อะไรดี เราจะเหล็กอะไรดี โอ้มีเผาเหรอ ก็รอเผาที่ว่ะเออ คือทางที่เรา โอเค ไป <coughs> ตรงนี้ก็จะเป็นสลับนะไม่ใช่เป็นเต็ม เป็นสลับ รู้ใช้สลับตรงนี้ไหนดีกว่าแต่ไม่มีเหลือ อยู่เลยก็เอามาใช้ ที่ น่าจะ น่าจะใต้น้ำเลย อืม อืมเนี่ยครับ วางไว้ แล้วค่อยๆไต่ขึ้นไป อืม อ่า อืม มาจะถึงเลยดีกว่า นี่ น่าจะพักอยู่ตรงนี้ด้วย ไปนะครับ เดี๋ยวเสียเวลา โอเคนะก็ อืม ลงไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยแปะตรงนี้นะครับ ปึ๊บ โป๊ะ ปึ๊บ โอเคแค่นี้มันจะพอแล้ว เดี๋ยวดิ้ง เพราะ เพราะ ปึ๊บ อ้าว ปึ๊บ อืม สร้างเป็นโรงกระจกข้างบนเลยดีกว่า ผมรู้วิธีติดเอ่อไอ้ไอ้นี่มากเลย นะ ดูลึก
รัสเซีย
ๆเออ ตรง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  อืม ก็เก็บทางใช่ไหม อืม
วอวอ
อืม อืมหายากหรือว่าอะไรวะเนี่ย รู้ว่า อืม เฮ้ย
เรือละ
ไหนวะ ไม่เจอ แต่ผมว่ามันต้องอยู่แถวๆเนี้ย มันอาจจะอยู่ลึกก็ได้ แต่มันไม่ได้ทรายมันอยู่ตรงนี้จริงๆเอออยู่ไหน หายาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวตัดมาตอนเจอหลุม โอเคครับเจอหลุมแล้วครับ ผมจะหาเจอ นานอยู่นะใช้เวลา จะทำเป็น อุโมงค์ใต้น้ำนะ
อ้าว
วางกระจก เออกระจก ไม่ต้องวางไม่ต้องนะเพราะว่าไม่ได้ โอเค นี่มา
ลืมไปยังมีเว็บนี้อยู่
เออ ค่อยๆวางต่อเลยนะ
วอวอวอ วอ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 
โอ้โอ้
นี่ไง
วาง
แพนเนนป๊อป
วางผิดทีนี่แบบ เห็นกระจกเลยอ่ะ
แพนเนนป๊อป
ขึ้น
ไทเชยยาชอก เย้ไทเชยชอกมาแล้ว
อืม ไม่ได้
I am sorry จักรจี้หัวใจนักเรียนตกใจหัวใจจิ้มขี้
นี้แบบ นี่ ก็ค่อยวาง ก็เริ่มบุกลงมา ต้องเอาทรายไปเผา เดี๋ยวต้องอุดทางน้ำเข้า เป็นน้ำเลย อุ๊ย นี่ เอ้ยเฮ้ย อืม อืม ไปก่อน น้ำขึ้นแล้วมันอยู่ ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ว้า โอเคนะ โอเค อืมนี่ เดี๋ยว
แบ็คแมน เย้โอ้แบทแมนทั้งสองชั่วโมงเลยเหรอสุดยอด
อะไรอ่ะ
ดูแบ็คแมน ตั้งสองชั่วโมง แบ็คแมนดาร์กไนท์
ทำไมดูทำไม
สองชั่วโมง
คือ
ตะลึง
โอเคเท่านั้นแหละเนาะ
ไปหาอะไรกินแก้ตึงก่อนดีกว่า
เดี๋ยววันหน้าค่อยมาต่อกันนะครับ สำหรับ part นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไปพักเบรกมาก
บ๊ายบาย ติดตามช่องไอ้พัดลมด้วยนะถึงมันจะไม่อัพนะครับแต่ก็ติดตามด้วยนะ
ๆไปครับ
โอเคครับ